สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่โต๊ะข่าวบันเทิงเรื่องจริงของคนบันเทิงค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนค่ะก็ สดจากวัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนนทบุรีนะคะเพราะเมื่อช่วงเช้าค่ะทางค่ายทีวีซีนะคะได้นำทีมนักแสดงจากละครเรื่องข้าบดินทร์ค่ะซึ่งเราก็จะได้ชมกันในวันเสาร์นี้แล้วนะคะมาบวงสรวงสักการะต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ในรัชกาลที่สามนะคะเพราะว่าเรื่องราวก็อยู่ในช่วงของรัชกาลที่สามนะคะแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลเดี๋ยวเราคงจะได้พูดคุยกับทีมนักแสดงกันนะคะ
ค่ะและเช่นเคยนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ของเราค่ะ สี่แปดสามแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะว่าอยากจะชมอะไรในละครเรื่องข้าบดินทร์แล้วก็ทักทายนักแสดงกันเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะส่วนละครเรื่องหนึ่งในซวงนะคะก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะได้ชมกันในวันพฤหัสนี้แล้วนะคะวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะทางเจมส์จิรายุแล้วก็ยายาอุรัสยานักแสดงนำจากละครเรื่องนี้นะคะก็ได้เชิญชวนแล้วก็ฝากให้ติดตามด้วยนะคะแต่ว่าเมื่อคืนค่ะทั้งคู่นะคะก็ได้ไปเรียกว่าจะบอกว่าซุ่มซ้อมก็ได้นะคะกับฉากนี้แต่ต้องขอบอกว่าฉากที่เห็นเป็นฉากเต้นรำนี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายทำเพื่อที่จะออกอากาศนะคะแต่ว่าเป็นของขวัญพิเศษสุดค่ะที่จะให้กับแฟนๆละครของเราเนี่ยแหละค่ะได้ชมกันในงานเปิดวิกบิ๊กสามนะคะซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่
ค่ะ ค่ะ
เก้า มิถุนายนนี้ที่พารากอนฮอลล์นะคะซึ่งทั้งคู่มาซ้อมกันในเพลงประกอบละครหนึ่งในซวงที่ชื่อว่าจูบนะคะหลายคนเนี่ยคงจะคุ้นหูละกับเพลงจูบ
ค่ะ ได้ยินกันบ้างแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ทางทีมงานเองบอกว่าอยากให้แฟนๆทุกคนเนี่ยร้องเพลงนี้กันให้ได้นะคะจะได้อินไปกับละครแล้วก็อินไปกับฉากนี้ด้วยนะคะเห็นบอกว่าฉากนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานการเต้นลีลาศนะคะเอ่อเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าแบบเต้นรำแบบเดอบูตองนะคะ
ค่ะเป็นการแนะนำตัวหญิงสาวเข้าสู่แวดวงสังคมประมาณนั้นนะคะ
อืม ค่ะส่วนหนุ่มเจมส์บอกว่าฉากนี้ไม่เป็นปัญหาเพราะมีพื้นฐานการเต้นลีลาศอยู่แล้วนะคะส่วนยาย่าเองบอกอดครวญเล็กน้อยเพราะไม่เคยเต้นลีลาศมาก่อนนะคะแต่ว่า ด้วยความเป็นนักแสดง
ค่ะ
อ่ะก็ทำได้นะคะ ค่ะแล้วก็แฟนๆละครทางช่องสามนะคะเรียกว่าเตรียมชมได้เลยนะคะว่าละครของเราในช่วง
ครึ่งปีหลัง
หกเดือนครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะจะมีอะไรบ้างนะคะในงานเปิดวิกบิ๊กสามนะคะซึ่งเราก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง
ค่ะ
สาม เอส ดี นะคะเวลา หกโมงครึ่งถึง สามทุ่มนะคะเรียกว่าชมไปอย่างจุใจเลยทีเดียวนะคะพร้อมกับภาพบรรยากาศต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะซึ่งบรรยากาศการซ้อมต่างๆนะคะทางโต๊ะข่าวบันเทิงก็จะนำมาให้ชมกันเรื่อยๆก่อนจะถึงวันที่
ค่ะ
เก้า มิถุนายนแน่นอนนะคะให้เป็นการอุ่นเครื่องกันก่อนค่ะส่วนช่วงนี้ไปติดตามโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศกับคุณป๊อปวราวุธค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีสรุปความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงต่างประเทศที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาฝากคุณผู้ชมครับ เราจะมาเริ่มกันที่งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานที่ปิดฉากลงไปแล้วเมื่อวานนี้อย่างงดงามครับ โดยก่อนหน้านั้นเพียงหนึ่งวันเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานก็ได้มีการประกาศรางวัลภาพยนตร์ที่น่าจับตามอง หรือ Un Certain Regard โดยภาพยนตร์เรื่องฮูรูทาซึ่งแปลว่า ram หรือแกะในภาษาอังกฤษของผู้กำกับชาวไอซ์แลนด์กรีมูฮาโคนาเซนก็เป็นผู้คว้ารางวัลดังกล่าวไป และในวันรุ่งขึ้นซึ่งก็ตรงกับเมื่อวานนี้เองนะครับก็เป็นวันปิดงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานโดยในงานนี้นะครับก็ได้มีการประกาศผลรางวัลปาล์มทองคำซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลปาล์มทองคำในปีนี้ก็ได้แก่ภาพยนตร์สัญชาติฝรั่งเศสเรื่องดีแพนโดยผู้กำกับชักออดิอาร์ที่เขาก็ได้เดินขึ้นไปรับรางวัลดังกล่าวด้วยความภาคภูมิใจและซาบซึ้งใจครับ จากงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานที่ยิ่งใหญ่มาต่อกันด้วยเวทีการประกวดการแข่งขันร้องเพลงชื่อดังของยุโรปยูโรวิชั่นที่จัดขึ้นที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียโดยในปีนี้มานเซลเมโลศิลปินนักร้องและพิธีกรรายการโทรทัศน์วัย ยี่สิบแปด ปีจากสวีเดนก็เป็นผู้ชนะการประกวดด้วยบทเพลง Heroes พร้อมกับลีลาการแสดงบนเวทีอันน่าตื่นตาตื่นใจครับ จากการประกวดร้องเพลงยูโรวิชั่นที่ยิ่งใหญ่นะครับเราจะมาปิดท้ายกันด้วยข่าวการเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสที่วิดีโอเกมที่ใครหลายคนเคยชื่นชอบเมื่อตอนยังเป็นเด็กอย่างแพ็กแมนได้มีอายุครบ สามสิบห้า ปีในปีนี้ที่นอกจากทางฮอลลีวูดจะมีการส่งภาพยนตร์เรื่อง Pixels ที่มีแพ็กแมนร่วมเล่นเข้าฉายในเร็วๆนี้ด้วยแล้วก็ยังมีการส่งโมเดลแพ็กแมนสามมิติขนาดยักษ์ขึ้นไปบนฟ้าด้วยบอลลูนที่ติดอุปกรณ์กล้องโดยแพ็กแมนตัวนี้ก็สามารถลอยไปได้สูงถึงเกือบ สามหมื่นห้าพัน เมตรเลยล่ะครับในขณะที่กรุงปารีสก็มีการจัดกิจกรรมที่หอไอเฟลโดยได้นักเทนนิสชื่อดังอย่างเซเรนาวิลเลียมส์ซึ่งอยู่ระหว่างการเข้าร่วมการแข่งขันเทนนิสเฟรนช์โอเพ่นมาร่วมกิจกรรมโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง Pixels ในฐานะที่เธอเป็นนักแสดงรับเชิญในเรื่องนี้ด้วยโดยเธอก็ได้โยนตุ๊กตาแพ็กแมนให้กับแฟนๆที่มารอต้อนรับโดยตุ๊กตาแพ็กแมนนี้นะครับก็มีไอเดียเก๋ๆเพราะเขาใช้ลูกบอลที่มีสีคล้ายกับลูกเทนนิสแต่ระบายสีดำที่ตาและที่ปากเพื่อให้เหมือนกับว่าแพ็กแมนกำลังอ้าปากอยู่สมกับเป็นของที่ระลึกจากเจ้าแม่เทนนิสเซเรนาวิลเลียมส์จริงๆครับ ส่วนที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นก็ได้มีการจัดกิจกรรมที่เป็นการสร้างสถิติโลก Guinness World Record โดยแฟนๆชาวญี่ปุ่นจำนวน สามร้อยห้าสิบเอ็ด คนต่างก็พร้อมใจกันใส่เสื้อกันฝนสีเหลืองมายืนรวมตัวกันเป็นรูปแพ็กแมนขนาดยักษ์ที่มีความกว้างถึง สิบ เมตรเลยครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการแปลอักษรด้วยการใช้ cardboard สีต่างๆเพื่อทำเป็นฉากในวิดีโอเกมตอนแพ็กแมนกำลังเขมือบตัวสัตว์ประหลาดและเปลี่ยนรูปการแปลอักษรให้เป็นชื่อภาพยนตร์ Pixels อีกด้วยโดยนายโทรุอิวาทานิผู้สร้างแพ็กแมนก็บอกนะครับว่าเขาอะรู้สึกตื่นเต้นและยินดีกับการที่แพ็กแมนได้รับการบันทึกใน Guinness World Record ในครั้งนี้คุณผู้ชมครับเกมแพ็กแมนนั้นมีต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่นออกขายครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และกลายเป็นเกมที่ขายดีและมีชื่อเสียงที่สุดตลอดกาลอีกด้วยครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณคุณป๊อปด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะที่วัดเฉลิมพระเกียรตินะคะทางของค่ายทีวีซีนค่ะก็ได้นำดารานักแสดงนะคะมาบวงสรวงสักการะค่ะซึ่งก็ถือฤกษ์ดีนะคะเก้าโมงเก้านาทีค่ะสำหรับละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ข้าบดินทร์นะคะก็จะทำพิธีถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะคะซึ่งพระองค์ท่านทรงสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะเรียกว่าบรรยากาศพิธีถวายสักการะเนี่ยนะคะนำโดยพี่ปิ่นณัฐนันท์ผู้จัดค่ะพร้อมด้วยนักแสดงนะคะมีทั้งเจมส์มาแมทพิรณีสายไหมมณีรัตน์กิกดนัยพี่ต้นจักริดแล้วก็นักแสดงอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะรวมไปถึงแฟนคลับค่ะพอทราบว่าจะมีพิธีบวงสรวงที่นี่นะคะก็มาให้กำลังใจทีมงานทีมนักแสดงกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าวัดนี้นะคะเป็นหนึ่งใน location สถานที่ถ่ายทำหนึ่งในสามร้อย location ของ สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศค่ะหมายความว่า
โห ละครเรื่องนี้ถ่ายทำโดยใช้ location ทั้งหมด สามร้อย แห่งในสิบเจ็ด
ค่ะ
จังหวัด และวัดเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้เป็นหนึ่งใน สามร้อย ซึ่งการถ่ายทำนี่ก็เรียกว่าไม่ง่ายเลยทีเดียวค่ะถ่ายทำกัน
ใช่ค่ะ
เก้า เดือน
อื
พี่แหม่มคะก็สามร้อย
มค่ะ
location นะคะน่าจะพอเข้าใจว่าทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนี้ ฉะนั้นเราจะได้เห็นภาพที่สวยงามแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ถ้างั้นเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราก็จะได้ไปพูดคุยนะคะ
กับผู้จัดแล้วก็นักแสดงนะคะละครข้าบดินทร์ค่ะถึงความตื่นเต้นที่ละครเรื่องนี้ใกล้จะออกอากาศให้ได้ชมกันแล้วนะคะรวมทั้งรายละเอียดเกี่ยวกับการรับบทบาทเล็กๆน้อยๆให้พอได้ทราบกันก่อนนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะช่วงนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกับผู้จัดแล้วก็นักแสดงนะคะจากเรื่องข้าบดินทร์ค่ะซึ่งเรียกว่าตั้งแต่ช่วงเช้านะคะก็ได้มีพิธีบวงสรวงนะคะซึ่งก็มาจัดที่วัดเฉลิมพระเกียรตินะคะทำไมผู้จัดนะคะพี่ปิ่นถึงมา เลือกบวงสรวงที่นี่เห็นบอกว่าก็มีรายละเอียดพอสมควรนะคะซึ่งเราจะมาพูดคุยกันในช่วงนี้กันนะคะสวัสดีค่ะพี่ปิ่นแล้วก็น้องๆทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะเห็นบอกว่าเป็นกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันไปแล้วหรือเปล่าคะพี่ปิ่นทุกเรื่องของพี่ปิ่นที่แสดงที่จะทำขึ้นถ้าเกี่ยวกับ ราชการใดก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีการบวงสรวงก่อนที่ละครเรื่องนั้นจะออกอากาศ
อ่าเป็น จะว่าเป็นธรรมเนียมก็ใช่นะ เพราะว่าเวลาเราบวงสรวงเนี่ยเราก็จะไปบวงสรวงอย่างที่เอ่อ
ค่ะ
พระนเรศวรอย่างเรื่องขุนศึกเราก็จะไปที่พระนเรศวรพอเรื่องลูกทาสก็จะไปที่รัชกาลที่ห้าพอมาเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในยุคสมัย
ค่ะ
พระนั่งเกล้าคือรัชกาลที่สามเราก็จะมาบวงสรวงกันที่นี่
ค่ะ
แล้วตอนก่อนจะออกอากาศก็เหมือนมาขอพรน่ะ
ค่ะ
ว่าเราตั้งใจทำถวายพระองค์ท่านนะ แล้วก็พวกเราก็มา เพื่อจะขอพรอ่ะเหมือนนะว่า เราจะ on air แล้วนะ
ค่ะ
ขอให้ท่านเมตตาให้ท่าน หมายถึงว่าเป็นกำลังใจให้พวกเรา อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
นะ
แล้วก็เมื่อช่วงเช้าก็เห็นว่านักแสดงก็ได้มีโอกาสไปกราบพระในพระอุโบสถของวัดแห่งนี้ด้วย สถาปัตยกรรมอะไรก็เป็นสมัยรัชกาลที่สามใช่ไหมคะเจมส์เป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าเป็นครั้งเราเคยมาที่นี่คือมาบวงสรวงครั้งแรกใช่ไหมครับครั้งนี้ก็ได้มากราบพระในโบสถ์แล้วก็ทราบว่าวัดแห่งนี้ก็คือสร้างมาตั้งแต่ สมัยรัชกาลที่สามใช่ไหมครับก็คือรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจที่วันนี้เราได้มาแบบเข้าไปข้างในเป็นทางการครับผม
อืม
อืม
อืมค่ะแนะนำในเรื่องของตัวละครข้าวบดินทร์นะคะว่าแต่ละคนนะคะเป็นอะไรรับบทอะไรเผื่อว่าคุณผู้ชมนะคะที่กำลังจะได้ชมละครเรื่องนี้จะได้ทราบเรียกว่าปูพื้นกันไปก่อนเลยทีเดียวหลังจากที่ติดตามกันมาโดยตลอดตั้งแต่เปิดกล้อง fitting แล้วก็ในเรื่องของบรรยากาศต่างๆในกองถ่ายละครนะคะเชิญค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเจมมานะครับรับบทเป็นพ่อเหมครับผมพ่อเหมก็เป็นเด็กที่ฉลาดครับแล้วก็คิดดีทำดีแล้วก็เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อครับผม
อืมอ่ะส่วนสาวๆข้างๆล่ะคะน้องแมท
ค่ะ
ค่ะ ก็แมทนะคะ รับบทเป็นแม่ลำดวนค่ะ แม่ลำดวนก็จะเป็นเอ่อลูกท่านขุนนาตยาโกศลก็จะเป็นนางรำค่ะ
อืมนี่ถอดบุคลิกแม่ลำดวนมาเลยไหมคะเนี่ยดู
เออ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อย
ใช่ค่ะ จริงๆเราไม่ไม่ได้ต้องแสดงอะไรเลยค่ะ มันมันมาจากข้างในอยู่แล้ว
โอ้โห
inner นะคะอ่ะสายไหมล่ะคะ
ค่ะสายไหมค่ะก็รับบทเป็นพี่สาวของแม่ลำดวนค่ะชื่อแม่บัวนะคะแม่บัวก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจทำอะไรมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหดูดูเหมือนเป็นผู้หญิงยุคนี้เลยนะกล้าคิดกล้าทำกล้า
ค่ะมา
ใช่ค่ะจะค่อนข้างเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ในยุคนั้นนะคะเป็น
ตัดสินใจนะ
อืม
นะ
ค่ะ
ใช่
น่าจะใช่ทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเชิญพ่อพ่อของพ่อเหมนะคะ
เอาเลยครับคุณพ่อ
พ่อของพ่อเหม
ที่บอกว่า พ่อเหม
พ่อพ่อเหม
พ่อพ่อเหมครับ
ค่ะ
ก็ ผมตัวละครที่ที่แสดงในเรื่องนี้ครับ เป็นพ่อของเจ้าเหม
เออ
พ่อของเจ้าเหม
ชื่อชื่อครับ
ค่ะ
ใช่เป็นตัวอย่างของ คนที่เป็นข้าราชการทั้ง ทั้งจิตวิญญาณทั้งตัวและหัวใจ
อืม
แต่ว่ามันก็มี ปมบางอย่างอยู่ที่มันก็ดัน ส่วนตัวผมผมคิดว่ามันสะท้อนภาพของยุคปัจจุบันได้ดีทีเดียวในปมตัวละครตัวนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ชื่อชื่ออะไรนะคะ
พระยาบริรักษ์ครับ
อ่าพญาบริรักษ์อ่ามาที่อีกบ้างค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็รับบทเป็นสมิงสอดน้อยครับก็เป็นชาวมอญที่อยู่ในแผ่นดินไทย แล้วก็มีความรักชาติ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็จะเป็นสหายของพ่อเหมด้วย
อืมเห็นว่าต่อสู้นี่เก่งกาจสามารถมาก
ครับผม ฮะเพราะว่าเป็นศิษย์รุ่นพี่
ครับเป็นศิษย์รุ่นพี่ครับผม
ของของ ของของเหมด้วย
เออ
ก็เป็นคนที่พาเหมเนี่ยมาเป็นทหาร
อืมผู้ชักนำเข้าสู่วงการ
ครับ ใช่
อืม
ใช่
ครับ
ค่ะส่วน teaser นะคะที่ทางพี่ปิ่นเนี่ยได้ปล่อยให้เราได้ชมกันเป็นการอุ่นเครื่องกันไปก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าพี่ปิ่นทำมา teaser เนี่ยสามตัวด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แบบในฐานะที่คิดว่าเวลาคนจะปล่อย teaser ออกมาแต่ละตัวเนี่ยต้องย่อมที่จะแบบอยากให้คนดูเนี่ยเขาได้เห็นอะไรนะคะอย่างพี่ปิ่นเนี่ยตัวแรกที่พี่ปิ่นปล่อยปุ๊บคิดอะไรอยู่กับตัวนี้ teaser ตัวที่หนึ่ง
คือจริงๆอยากให้ตัวที่หนึ่งจะเห็นภาพรวมธีมของละครว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ก็คือ พระเอกหรือตัวละครเนี่ยมีความเรื่องเกี่ยวกับการเสียสละเกี่ยวกับความรักชาติ
อืม ค่ะ
ให้เห็นก่อนว่าเป็นยังไงแต่อาจจะเป็นการรักชาติหรือการเสียสละที่ไม่ได้เหมือนเรื่องอื่นๆที่ผ่านมา
อืม
อืมแล้วก็ตัวที่สองก็จะเห็นเรื่องเรื่องมีเรื่องความรักบ้างเรื่องนู้นเรื่องนี้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อืม
ปล่อยออกมาทีละนิดทีละนิดให้คนให้คนเห็นว่าในเรื่องราวในเรื่องเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เออตัวที่สาม ก็คือจะได้ดูแล้วนะ
<laughs> ตัวที่สามที่ได้ดูเลยวันเสาร์นี้ละ
ค่ะเพราะเราเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่ที่แบบก็ไปถามคนดูนะเขาบอกว่า
เออ
ภาพเนี่ยสวยมากเพลงเนี่ยก็เพราะ
อืม
แล้วก็การตัดต่อนี่มันมันฉับไวมากเพราะนั่นคือพี่ปิ่นอยากให้เห็นว่าภาพรวมก่อนนะว่ามันเราจะเห็นว่ามีการต่อสู้เราจะเห็นเจมในเรื่องของ
ค่ะใช่
ขี่ช้างครับ
ขี่ช้างอะไรอย่างนี้ที่เราทำมาโดยตลอด
ครับผม
นะคะเออพอพูดถึงการเสียสละแสดงว่า ละครเรื่องนี้เนี่ยคือมุ่งในเรื่องของการเสียสละเพราะอย่างเห็นเสื้อเสื้อยืด ข้อความด้านหลัง
ข้างหลังครับผม
ความ
ข้างหลังเนี่ย
อ่า
หลัง
นะคะ
ใช่เนี่ย
ใช่ไหมคะ
เอออ่าเชมโจหน่อยนะคะ
นี่ครับผม ได้ได้ไหมครับ
อ่า
จงทำตัวเป็นเศษธุลีที่มีค่าของผืนแผ่นดินเพื่อเจ้าจักได้ชื่อว่าเป็นข้าแผ่นดินเป็นข้าแห่งบดินทร์
อืม
อืมค่ะ
ใช่
นั่นคือเรื่องของการเสียสละ
เสียสละ
ครับผม
ค่ะเรื่องของความรักเอ่ออยากให้แมทพูดหน่อยความรักความรักในเรื่องนี้ที่ที่แสดงให้เห็นเป็นรักแบบไหนรักอย่างไรคะ
ก็เป็นเป็นรักที่บริสุทธิ์อะนะคะตั้งตั้งแต่ตั้งแต่พี่เหมเอ่อ
ค่ะ
เด็กๆว่าอย่างนั้นเถอะเราก็อยู่ใกล้บ้านกันเป็นเพื่อนบ้านกันเป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยรู้จักกันมาอะไรเงี้ยรวมถึงตัวของใหม่ด้วยค่ะใหม่ก็จะเป็นพี่สาวแท้ๆในเรื่องก็เราก็จะคอยเชียร์เขามาตั้งแต่เด็กๆว่าเนี่ยอยากให้พี่เหมกับพี่บัวลงเอยกันอะไรเงี้ยจนเรื่องดำเนินถึงมามาจากที่เอ่อเขาตกอับใช่ไหมเขาเรียก
ค่ะ ค่ะ
ตกอับตกอับ
ตกอับไปติดคุกอ่า
ใช่ ต้องไปเป็นตะพุ่นช้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ก็มาถึงรุ่นเราที่เราไปเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ เออ
ก็เป็นความเป็นความรักที่น่ารัก
นะ
บริสุทธิ์ค่อยๆเติบโตค่อยๆงอกงามค่ะ
เออนะ
ตั้งแต่เด็กใช่
ค่ะ
ฮะแต่เห็นแบบนี้ทีไรนะพอเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้กับใครนะได้เองทุกทีเลย
ค่ะแต่ในชีวิตจริงไม่
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มันจะมีอีกทั้งความเสียสละก็มีความรักก็มีแต่ในเรื่องของการต่อสู้เรื่องของแอคชั่นอย่างที่พี่นันบอกไปภาพสวยอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในละครเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
กิจเออ
ก็จะในเรื่องก็จะมีการบู๊
อ่า
ซึ่งซึ่งจะมีขี่ช้างยิงปืนใหญ่ แล้วก็มีการที่แบบสู้แต่ส่วนใหญ่ตอนตอนรบเนี่ยจะเป็นรบกับพวกยวน
ค่ะ
แล้วก็พวกค้าฝิ่นในแผ่นดินไทย
อืมอืม
นะครับ
ค่ะ เออ
คิวดาบในเรื่องก็จะเป็นดาบอัฐมาศครับ
ค่ะ
อ่า
ดาบอัฐมาศก็จะเป็นดาบที่อยู่คู่แผ่นดินไทย
อืม
แล้วคนที่เรียนวิชานี้จะใช้ที่จะปกป้องแผ่นดินไทย
ค่ะเราไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันใช่ไหมคะในละครเรื่องไหนๆสำหรับดาบอัฐมาศอันนี้ค่ะ
ครับผม
ไม่
ใช่ครับ
พี่ต้น
เคยครับ
คือดาบปัทมาสเป็นเพลงอาวุธโบราณที่
ค่ะ
ในปัจจุบันเองก็หาคนที่จะมีความรู้ด้านนี้ได้น้อย
อืม
แล้วก็ดาบปัทมาสจะมาจากผู้ที่เป็นจตุรงคบาทรักษาเท้าช้าง
อื ม
ครับ
ก็คือเป็นตะพุ่นช้างนั่น
ไม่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 จตุรงคบาทรักษาเท้าช้างหมายถึงว่า
คนดูแลเท้าช้างอืม
เวลาช้างศึกออกรบ
อ่า
ค่ะ
ทุกๆขาจะมีนักดาบ
อ่า
หนึ่งสองสามเฝ้า
อ่า
คนเหล่านี้ จะต้องมีเพลงดาบที่เราเรียกกันว่าดาบปัทมาสเป็นเพลงดาบโบราณ
อ๋อ
อืม
เพื่อรักษาเท้าช้างไม่ให้ข้าศึกเนี่ยมาฟันช้างล้ม
อ๋
อืม
ครับ
อค่ะเพราะถือว่าช้างนี่สำคัญมากนะอย่าให้
ค่ะ
ใช่
ใครเข้ามาใกล้กับช้างได้ใช่ไหมคะ
ก็ข้างข้างบนเป็นคิงอะครับ
อ่า
ข้างมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับครับ
ใช่ไหมคะ รู้สึกบทนี้พี่พี่ต้นจะถนัดเพราะผ่านมาแล้วหลายเรื่องหรือเปล่า
อ๋อไม่นะครับนี่นี่
ค่ะซึ่งนี่ก็เป็นรายละเอียดนะคะที่ทางผู้จัดเนี่ยคือตั้งใจที่จะแบบว่าแทรกในทุกๆฉากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ฮะ
คนที่คอยติดตามละครเรื่องนี้ก็จะได้ชมนะในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะคะทีนี้ละครเรื่องนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นข่าวมาโดยตลอดเลยเราจะได้ชมกันละต้องถามนักแสดงหน่อยว่าตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนกันคะ
ค่ะ วันเสาร์นี้แล้วค่ะเจมส์
อ่ะพี่เจมส์
วันเสาร์นี้แล้วนะครับ ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเราเองก็ทำงานกันมา ทั้งทั้งปีเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นละครที่ผมเชื่อว่าทุกคนถ่ายทำแล้วก็รู้สึกว่าอย่างผมเองรู้สึกว่ายากแต่สนุกมากๆครับ คือทุกครั้งที่ไปถ่ายละครคือรู้สึกมีความสุขมาก แล้วก็ดีใจที่ได้ไปเจอทีมงานนักแสดงทุกคน ซึ่ง ก็ส่งผลถึงว่า ผมเองก็คือมีความสุขกับละครเรื่องนี้มากครับ เพราะว่าเนื้อหาคือค่อนข้างจะเป็นละครที่อย่างที่บอกว่าสนุกครบรสแล้วก็ ผมชอบตรงที่เขาพูดถึงคำว่าเสียสละมากที่สุดครับ
อืมค่ะแล้วพี่ปิ่นเองในฐานะผู้จัดตื่นเต้นไหมคะ เพราะว่ามีหลายคนใช่ไหมคะเข้าไปดูในโลกโซเชียลอะไรอย่างนี้
คือตื่นเต้นนะตื่นเต้นอยู่แล้วทำเรื่องไหนก็ตื่นเต้นทุกเรื่องนั่นแหละว่า เอ๊ะจะออกมาอย่างที่ที่เราฝันไหมแต่เท่าที่ดูภาพแล้วเนี่ยก็ใกล้เคียงกับที่ที่เราเราฝันเอาไว้
เออ ค่ะ
ก็มีบางบางช่วงบางตอนที่เกินเกินที่เราฝันด้วยซ้ำ
อืม
ก็อยากที่จะ อยากที่จะให้ ให้ลองชมกันดู
ค่ะ
แล้วก็ เราอยากที่จะนำเสนอการเสียสละเพื่อชาติ
ค่ะ
เพื่อพระมหากษัตริย์ของเราในแง่อีกแง่มุมหนึ่งอ่า
อืมนะคะนี่เรียกว่าอุ่นเครื่องกันก่อนวันนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ชมกันนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นฝีมือการกำกับของพี่หนุ่มอรรถพรนะคะ
อ่า อ่า
ครับผม
แล้วก็ส่วนเพลงประกอบละครที่เราได้ได้ยินที่เราพยายามปูพื้นใส่ตอนที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นี้เนี่ยนะคะก็พี่หนึ่งณรงค์วิทย์เองเนี่ยก็ตั้งใจมากแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
พี่หนึ่งบอกว่าเขาเนี่ยถนัดในเพลงรักเพราะเพลงรบต้องให้พี่
อ่า
ชมพ
ชมพูฟรุ
ู
ใช่
ตตี้เนี่ยนะคะเป็นคนที่ทำเพลงนี้ขึ้น
ใช่
แล้วก็ยังมีพี่นิ่มสีฟ้าด้วยนะ
มานะคะ ค่ะ
ใช่อันนั้นแต่งสำหรับผู้หญิง
คะในละครเรื่องนี้โอ้โหได้สุดยอดนักแต่งเพลงมือฉมังสามคนมาแต่งสามเพลง แล้วก็
ใช่
ถ่ายทอดอารมณ์ในแต่ละเรื่องราวแตกต่างกันไปด้วยเพราะทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะละครเรื่องนี้ก็จะออกอากาศศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์นี้ค่ะก็เริ่มเป็นตอนแรกนะคะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราคงมีโอกาสได้ไปพูดคุยกันอีกในรายการนะคะวันนี้เรียกว่าแค่อุ่นเครื่องกันก่อนแล้วก็หลังจากที่ละคร on air ไปเราคงจะได้มีการพูดคุยกันอีกนะคะ
ค่ะเชิญด้วยนะคะเชิญล่วงหน้าเลยนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าตะลุยกองถ่ายรออยู่นะคะ